ดิจิทัลวอลเล็ต ข้อที่1จนป่านนี้ยังไม่แถลงเลยรัฐบาล ข้อที่2ถ้ากฤษฎีกาบอกว่าไฟเขียววันนี้เขาแถลงตั้งแต่3นาทีแรกที่ได้เอกสารจากกฤษฎีกาแล้วค่ะ ข้อต่อไปก็คือกฤษฎีกาบอกว่าไฟเขียวถ้าหากว่าคุณทำตามกฎหมายมาตราที่นี่ทั้งหมดประมาณ4 5 6 7มาตรา และสามารถที่จะรับฟังเหตุผลของจากทุกฝ่าย แปลว่าเขาไม่ได้ไฟเขียวค่ะ ใครว่าที่พูดคำว่าไฟเขียวอีรัฐมนตรีใหม่ รัฐมนตรีอะไรใหม่รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังน้องชายฉันเองชื่อนายจุลพันธ์ อมรวิวัฒน์เป็นสสเชียงใหม่5สมัยเป็นสามีของน้องยิ้มน้องยิ้มเป็นสสจังหวัดเชียงรายไอคนที่พ่อมันกรีดมือ นั่นแหละมันเป็นรัฐมนตรีจุลพันธ์เนี่ยเป็นลูกเขยของไอคนที่กรีดมือในสภา นั่นแหละแล้วก็เป็น คนนี้ฉันว่าเป็นคนใช้ได้นะจุลพันธ์น่ะจริงๆแล้วเขาเป็นคนใช้ได้ เขาเป็นคนใช้ได้อยู่ ใช้ได้เพราะกูรู้จักเขา <laughs> เขาเป็นคนน่ารักอยู่เขาเป็นเคยเกี่ยวข้องกับวิปอะไรเงี้ยตอนอยู่ในสภาเขาเป็นคนน่ารักเป็นคนมีเหตุเป็นผลเป็นคนรุ่นใหม่ที่พอจะมีเหตุมีผลแล้วก็เป็นคนที่ไม่เลอะเทอะอะนะแต่ขณะเดียวกัน กูว่าเขาจะเข้าคุกเพราะเรื่องนี้แหละ <laughs> มึงโอ้ตอนแรกมึงก็ขึ้นต้นเป็นลำไม้ไผ่ พอเหลาลงท้ายกลายเป็นบ้องกัญชา <laughs> นึกออกใช่ไหม ขึ้นต้นจะดีเลย คือฉันห่วงว่าไอ้กรณีที่กฤษฎีกาเขาบอกว่าไฟเขียวเนี่ยเขาไม่ได้ไฟเขียวและจุลพันธ์ไปบอกว่าเขียวซึ่งมันไม่เขียวมันแดงเลยล่ะ อ่านจากข้อมูลของกฤษฎีกาที่ออกข่าวมานะมันแดงเลยจนป่านนี้เนี่ยรัฐบาลจึงยังแถลงไม่ได้ไง และจนป่านเนี่ยคณะรัฐมนตรีหลายคนครึ่งครม.เนี่ย ถ้าเกิดจะให้พวกรัฐมนตรีโหวตเพื่อให้เอาไปเข้าผ่านสภานี่นะไอ้พวกรัฐมนตรีก็ไม่กล้าที่จะเข้าห้องประชุมรู้ไหม ทราบมาว่ารัฐมนตรีหลายคนไม่กล้าเข้าห้องประชุมถ้าหากจะมีการอนุมัติจากครม.เพื่อที่จะเอากฎหมายฉบับนี้เนี่ยนะคะออกจากครม.เพื่อเอาไปส่งคือกฎหมายถ้าเป็นกฎหมายของครม.หรือกฎหมายของรัฐบาลต้องผ่านครม.พอผ่านครม.เสร็จร่างนี้ก็ถึงจะเอาไปบรรจุนะคะเป็นวาระอยู่ในสภาเพื่อที่จะไปขอผ่านการประชุมสภาผู้แทนก่อนที่จะเข้ารัฐสภาอันนี้คือกระบวนการของการผ่านกฎหมายแต่ทีนี้มึงอย่าว่าแต่กรณีกฤษฎีกาเลยทีนี้ไอ้ร่างที่มึงจะเอาออกมาเพื่อที่จะไปขอกู้เนี่ยจนป่านนี้เนี่ย3 4 5 ข้อไม่ว่าจะเป็นขัดกับรัฐธรรมนูญไม่ว่าจะเป็น ขัดกับพระราชบัญญัติการเงินการคลังมาตราต่างๆที่เขาเขียนไม่ว่าจะเป็นขัดกับพระราชบัญญัติต่างๆและก็รวมทั้งยังไม่นับกับกรณีที่ผิดกฎหมายเลือกตั้งถ้าเกิดว่ากู้ทันทีก็ผิดกฎหมายเลือกตั้งทันทีตอนนี้ความผิดยังไม่สำเร็จเพราะว่าอะไรเพราะว่า กรณีที่การกู้ยังไม่เกิดถ้าการกู้เกิดอนุมัติจากครม.ปุ๊บความผิดสำเร็จเลยกกต.เรียกเข้า กกต.เรียกเลยกกต.เรียกเลยถ้ากกต.ไม่เรียกเนี่ยเอากกต.ไปขังได้เลย ทำไมอะเอาก็มันเป็นหน้าที่กกต.แล้วถ้าเกิดครม.อนุมัติให้มีการไปกู้ นะ กกต.ก็จะต้องเรียกคณะเพื่อไทยไปเลย1คุณเคยบอกกกต.ว่าคุณไม่กู้2คุณบอกกกต.ว่าคุณหาเงินเป็นใช้เงินเป็น3คุณบอกกกต.ว่าคุณจะไม่สร้างภาระหนี้โดยการไปประกาศกู้4คุณบอกกกต.ว่าคุณจะหาเงินจากแผนงบประมาณปรากฏข้อที่5หลักฐานชัดอีกอันนึงคือแผนงบประมาณปี67คุณไม่บรรจุไว้ ไม่ว่าคุณจะอ้างอะไรก็ตามแต่แผน67คุณไม่ได้บรรจุไว้ ข้อที่1แผน67คุณไม่ได้บรรจุไว้ข้อที่2แผน67คุณไม่ได้บรรจุ ข้อที่3กลับไปดูข้อที่1กับข้อที่2เพราะฉะนั้นต่อให้เสื้อแดงทั้งประเทศตบเท้าเข้ามาแล้วก็ก่อวอร์ดอีกรอบหนึ่งกฎหมายก็เป็นกฎหมาย พระราชบัญญัติก็เป็นพระราชบัญญัติกฎหมายมันดิ้นไม่ได้แต่ส้นตีนพวกคุณน่ะมันดิ้นได้ พวกคุณจะเอาม็อบมาชนกันพวกคุณก็ทำได้เพราะคุณเคยทำมาแล้วปี53แต่ประเด็นคือกฎหมายมันก็เป็นกฎหมายอยู่นั่นแหละ คุณจะปีคือกระโดดขาเขย่งข้ามข้อกฎหมายไปได้เนี่ยมันก็ เป็นเรื่องที่เห็นชัดอะ โจ่งแจ้ง เหมือนกับกรณีทักษิณอะ จะกระโดดเขย่งข้ามกฎหมายข้ามกฎหมายข้ามหัวกฎหมายเนี่ยนะ มันก็เป็นเรื่องที่เห็นชัดอะมันก็เลยเกิดข้อขัดแย้ง นะ คือคนจำนวนหนึ่งยอมรับได้แต่มันก็จะมีกฎหมายเนี่ยบอกว่ามันผิดและมันก็จะมีคนจำนวนหนึ่งนะคุณก็ไป ปิดหูปิดตาปิดจมูกปิดปากเขาไม่ได้ แล้วระบบโซเชียลมีเดียก็เป็นระบบตรวจสอบได้ดีมากปัจจุบันนี้โทรทัศน์พัดลมเนี่ยนะถ้าปิดได้ปิดไปเลย ทำไมนะโทรทัศน์พัดลมอะตอนเนี้ยมึงสร้างแต่ละครเล่นอย่างเดียวอะ เพราะว่าคอนเทนต์เรื่องเกี่ยวกับข้อมูลข่าวสารเขาไม่ดูจากโทรทัศน์พัดลมแล้วเดี๋ยวนี้ เขาดูจากช่องทางอื่นหมดแล้วเพียงแต่ว่าดูแล้วใช้วิจารณญาณอย่างไรแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นตอนนี้ทีวีช่องต่างๆเนี่ยคุณต้องเปลี่ยนโปรแกรมเป็นโหมด 80% เป็นละครอีก 20% เป็นคอนเทนต์อย่างอื่น เพราะว่าจะไม่มีใครดูของคุณละ นะ ปิดอะพูดหลายรอบ สรุปเลยนะ ฉันว่า ไอ้พวกกุ๊กไก่อะ เล่นการเมืองเกินไป แล้วใครก็ไม่รู้ที่ไปตอบโต้ไอ้กุ๊กไก่อะนะ ไม่รู้ว่าฟังจากดร.มัลลิกาไปหรือเปล่านะ เพราะว่าฉันพูดหลายรอบแล้วพูดหลายรอบว่าเฮ้ยเราเป็นผู้แทนไทยเราไม่ใช่ผู้แทนสิงคโปร์เว้ยเฮ้ยเราเป็นผู้แทนไทยเราไม่ใช่ว่าไปดูแล จังประเทศมาเลเซียเว้ยช่องแคบมะละกาไม่ใช่ของประเทศไทยเว้ยมันเป็นเรื่องของสิงคโปร์กับมาเลเซียเพราะฉะนั้นการที่พวกมึงจะไปแดกเบียร์ที่สิงคโปร์เสร็จแล้วมึงกลับมาปุ๊บมึงก็มาร่วมกันกับ NGO กระป๋องกระแป๋ง3 4 5 6 คนเนี่ยเสร็จแล้วมึงก็ต่อต้านโครงการแลนด์บริดจ์บอกว่ามึงไม่คุ้มค่าเนี่ยมึงไปเอาข้อมูลไหนมาก่อน คือคนก็สงสัยหมดอะว่าไอ้กุ๊กไก่ ความสามารถกระป๋องกระแป๋งของพวกเธอเนี่ยเขาก็เลยบูลลี่พวกเธอกระป๋องกระแป๋งมากพวกเธอไปเอาข้อมูลไหนมา ข้อมูลสภาพัฒน์มึงก็ไม่เชื่อถือข้อมูลสนข.มึงก็ไม่เชื่อมั่นเสร็จปุ๊บมึงไปเอาข้อมูลที่ไหนมาก่อนที่มึงบอกว่าช่องแคบมะละกาเนี่ยณเวลานี้ยังไม่หนาแน่น เพราะฉะนั้นการที่เราจะ เกิดโครงการแลนบริดจ์ขึ้นมาเนี่ยมันเป็นลักษณะของการอาจจะไม่คุ้มค่าคำว่าอาจจะเนี่ยมันไม่ควรออกจากปากของคนเป็นผู้แทนราษฎรถ้าเกิดมึงมั่นใจเนี่ยนะสิริกันยุงถ้าเกิดคุณมั่นใจคุณต้องมั่นใจเลยว่าดิฉันทำการวิทยาศาสตร์ประติมากรรมต่างๆมาเรียบร้อยแล้วดิฉันได้ทำวิจัยมาเป็นที่เรียบร้อยงานวิจัยชิ้นนี้นะคะเป็นระดับแบบนาชิ้นนี้ชิ้นนี้ชิ้นนี้ของดิฉัน3งานวิจัยนี้วิจัยมาเสร็จสรรพแล้วนี่คือเป็นข้อมูลที่เป็นหลักฐานตบหน้ารัฐบาลว่าสิ่งที่นะคะรัฐบาลกำลังเดินหน้าโครงการแลนบิดนี้มันไม่คุ้มค่าจริงๆจากงานวิจัยเล่มที่1เล่มที่2เล่มที่3ที่4แต่นี่มึงบอกว่า กรณีที่มีคนบอกดิฉันว่าคนที่บอกคุณน่ะใคร ช่องแคบมะละกายังไม่ traffic หนาแน่นอันเนื่องมาจากว่าคงจะมีคนที่ย้ายนะมาใช้แลนบริดจ์ของเรานั้นไม่น่าจะมีมากพอที่จะคุ้มค่า ใครที่บอกน่ะใคร เขาถามคุณเนี่ยคุณต้องตอบ ไม่ใช่ว่าคุณไม่ตอบ แล้วคุณก็ไปออกทีวีหน้าแฉลมแช่มช้อยแก้มป่องไปเรื่อย แล้วไปเถียงเขาก็ไม่ได้ นั่นแหละ ไอเราเนี่ยนะเราเป็นสลิ่มเนี่ย ขณะเดียวกัน ประธานกรรมาธิการรู้สึกว่าเป็นสสเพื่อไทยใช่ไหมแล้วก็ระหว่าง เพื่อไทยกับเมื่อระหว่างสีแดงกับสีส้มเนี่ย กูก็ไปอยู่ข้างใครกูอยู่ตรงกลาง กูอยู่ตรงกลางนะอยู่ตรงกลางระหว่างแดงกับส้มกูอยู่ตรงกลางก็คือว่าบนพื้นฐานของข้อมูลซึ่งข้อมูลของฉันเนี่ยมันจะ support ใครก็ช่างมันเถอะแต่ว่านะ ฉันอยู่ตรงข้อมูลที่มันถูกต้องข้อมูลที่มันถูกต้องคืออะไร ข้อมูลพวกนี้เนี่ยนะพวกฉันเนี่ย อ่านเห็นแล้วก็ดูมาตั้งแต่ โครงการนี้มันอยู่ในรัฐบาลสมัยยุทธศาสตร์ลุงตู่ เพราะฉะนั้นการที่รัฐบาลชุดนี้หรือรัฐบาลชุดใดก็ตามที่มาแล้วมึงไม่ต่อยอดเนี่ยมึงก็สิ้นคิดปัญญาอ่อน เพราะว่าโครงการแลนบิดเป็นโครงการพัฒนาภาคใต้เราจะมีท่าเรือน้ำลึก2ท่าคือระนองซึ่งติดกับมหาสมุทรอินเดียนะออกอันดามันไปมหาสมุทรอินเดียจะไปติดต่อกับอาหรับยุโรปต่างๆ ขณะเดียวกัน ช่อง ทางด้านจังหวัดชุมพร มันติดกับอ่าวไทยและจะออกไปมาทะเลมหาสมุทรแปซิฟิกและมันก็จะไปทะลุญี่ปุ่นแล้วก็หมู่เกาะต่างๆจนกระทั่งไปที่ประเทศสหรัฐอเมริกาและแคนาดา ดังนั้นสองฝั่งมหาสมุทรนี้เนี่ย นะมันมีการเดินเรือมหาศาลเลย มีการเดินเรือมหาศาลดังนั้นเราทำอย่างไร นะที่เราประเทศไทยอยู่ตรงกลางเนี่ยเราจะสามารถเชื่อมสองมหาสมุทรนี้โดยที่มีโลจิสติกต่างๆผ่านช่องทางบ้านเรา ไม่ใช่เราจะต้องไปนั่งรอผ่านออกช่องแคบมะละกาของประเทศสิงคโปร์มาเลเซีย มึงคิดแค่นี้ มึงอย่าเพิ่งว่ามึงอย่าเพิ่งอันนี้ยังไม่นับเรื่องเกี่ยวกับการลงทุนและใครมาลงทุนบ้างนะมึงคิดแค่นี้ก่อน มึงคิดแค่นี้ก่อนอันนี้คือข้อที่หนึ่ง ตรรกะที่ถูกต้องคืออันนี้คือข้อที่หนึ่งนะว่ามึงจะพัฒนานะในพื้นที่ระหว่างมหาสมุทรสองแห่งนี้โดยผ่านบ้านมึงหรือมึงจะเอาไปผ่านสิงคโปร์อยู่นั่นแหละ พอคิดเรื่องนี้ได้ปุ๊บข้อที่หนึ่งมึงมาแล้วนะเหตุผลข้อที่หนึ่งขีดถูก นะเหตุผลข้อที่หนึ่งขีดถูกเราต้องพัฒนาบ้านเราสิไม่ใช่ไปพัฒนาสิงคโปร์กับมาเลเซียนี่คือขีดถูกนะข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองงบลงทุนทั้งหมด 1.1 ล้านล้านบาท เท่าไหร่นะ 1.1 ล้านล้านบาท แล้วทีนี้ มีการระดมจากภาคเอกชนโดยต่างประเทศและประเทศซาอุดิอาระเบียรับปากพลเอกประยุทธ์และเขาก็ยังรับปากอยู่นั่นแหละและจะมาเขาจะมา600,000 ล้าน แล้วเขาจะมาทำอะไรเขาจะมาใช้ยุทธศาสตร์ตรงนี้แล้วเขาจะมาลงทุนในการที่จะจัดเก็บถังจัดเก็บน้ำมันเพราะเขาเป็นประเทศส่งออกน้ำมันประเทศเราก็จะได้มีความมั่นคง ในเรื่องเกี่ยวกับน้ำมัน แล้วก็ เราก็จะสามารถในการที่จะเป็นสถานที่ที่ประเทศซาอุเนี่ย คือเราก็จะได้ซาอุทั้งประเทศแล้วก็ได้เจ้าพ่ออาหรับทั้งประเทศเลย อ่ะข้อที่สอง จากนั้น ข้อที่สามเราเหลือที่จะระดมทุนอีกประมาณ500,000 ล้าน เพราะอะไรเพราะซาอุเขาลงแล้ว600,000 ล้านอี500,000 ล้านอี500,000 ล้านนี้เนี่ยเราก็ ให้เศรษฐาทวีสินเนี่ยเขาบอกว่าเขาโอ้อวดเขาบอกว่าเขาไปคุยกับคนนั้นคุยกับคนนี้คุยกับทางจีนคุยกับนู่นคุยกับนี่คุยมันบอกว่ามันคุยไปหมดเลยมันไปไหนมันก็บอกคุยคุยคุยแล้วมาสักเจ้าหนึ่งหรือยัง รัฐบาลพลเอกประยุทธ์เขาคุยแล้วเขาได้เจ้าหนึ่ง ยังไม่นับอันอื่นแต่ไอ้ที่ของคุณเนี่ยคุยเนี่ย เหลือแค่500,000 ล้านเนี่ยศักยภาพของคุณต้องระดมนักลงทุนได้เนี่ยคุณระดมได้ประเทศอะไร ภาคเอกชนของประเทศไหน ลด BOI ให้เขาไหมอย่างไร500,000 ล้านคุณมีปัญญาไหมผ่านไป 3-4 เดือนแล้ว150 วันเข้าไปแล้วคุณยังไม่มีปัญญาเลย จากนั้นปุ๊บถ้ายังไม่ได้ทีนี้ประเทศไทยลงทุนเท่าไหร่ ประเทศไทยเราจัดงบประมาณนะลงทุนเฉพาะในส่วนที่เป็น สิ่งที่เราจะต้องโครงสร้างพื้นฐาน ที่อยู่ในประเทศ อย่างเช่นมอเตอร์เวย์ นะอย่างเช่นเกี่ยวกับ มอเตอร์เวย์นะอย่างเช่นเกี่ยวกับ ด้าน ถนนย่อยยิบย่อยต่างๆการพัฒนาอสังหาหรือลงทุนอะไรที่มันเป็นประปาไฟฟ้านี่คือสิ่งที่เป็นพื้นฐานที่เราจะต้องลงทุน ซึ่งส่วนที่เราจะลงทุนนั้นน้อยกว่านักลงทุนต่างประเทศที่เขาจะต้องมาลงทุนเพราะฉะนั้นทั้งหมดเนี่ยจะเป็น capacity ของงบของเงิน ของการลงหลักปักฐานอันเนี้ยประมาณ 1.1 ล้านล้านบาททีนี้ดูปากมัลลิกานะคะ 1.1 ล้านล้านเนี่ยมันเป็น1/3กว่าของงบประมาณแผ่นดินประเทศมึงต่อปี แล้วทีนี้ก็มึงลองนึกดูดิ งบประมาณแผ่นดินต่อปีมี 3.48 ล้าน โครงการนี้เนี่ย ระดมจากนักลงทุนต่างประเทศมาลงแล้วเราลงส่วนหนึ่งนิดหน่อย ระดมนักลงทุนต่างประเทศมาแล้วก็มาอยู่ตรงนี้ทั้งหมด 1.1 ล้านล้าน คำถามก็คือว่ามันเป็น1/3ของงบประมาณบริหารประเทศมึงทั้งปีแล้วคุณลองนึกดูซิว่า มันจะคูณกี่เท่าทวีคูณในการขยายเศรษฐกิจ ข้อมูลแค่นี้เพียงพอไหม กับการที่ จะต้องให้คณะกรรมการแลนบิดแลนอะไรต่างๆเนี่ยคุณมานั่งคุยกันเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติไม่ใช่เล่นการเมือง เข้าใจยัง ไม่ใช่เล่นการเมือง เฮ้ย มันไม่ใช่คบเด็กสร้างบ้านมันไม่ใช่เรื่องเล่นขายของอีน้อง มันไม่ใช่เรื่องของการเล่นขายของ คุณต้องไม่เล่นขายของ ไม่ใช่ว่า ข้อมูลไม่มีไม่สน4สน8แล้วจะต้องมานั่งขายของเล่นขายของ มึงไปฟังใครมา สิงคโปร์เนี่ย เขาเป็นลูกกะโล่ของสหรัฐอเมริกา คุณไปฟังอเมริกามา แล้วอเมริกามันอยากจะช่วยสิงคโปร์ เสร็จแล้วปุ๊บมันก็ไม่อยากให้โครงการเราเกิดคุณไปฟังตรงนี้มาหรือเปล่า เขาก็สงสัยในตัวพวกเธอ นะพวกเธอเขาสงสัยในตัวพวกเธอและพวกเธอเนี่ยชอบเห็นอเมริกาเป็นพ่อ และพวกเธอเนี่ยชอบเห็น นะทูตอเมริกาเนี่ยเป็นคุณลุงคุณอาชอบไปกินไวน์ฟรีที่สถานทูตอเมริกาใครๆก็รู้ไอโรมไปประจำชอบไปกินไวน์ฟรีในงานปาร์ตี้ทูตอเมริกาสถานทูตอเมริกาพวกมึงชอบไปกัน ชนแก้วไวน์กินฟรีอย่างมีเกียรติพวกเธอไปประจำมาพวกเธอ ไม่ได้กระมิดกระเมี้ยนไปแล้วพวกเธอเข้าใจป่ะอย่าไปนั่งจิบไวน์อเมริกัน เยอะจนเกินไป นะ เดี๋ยวนี้ไวน์อะนะเขาพัฒนาหลายประเทศแล้วเข้าใจป่ะ บ้านเราก็มีไวน์เขาใหญ่แล้วนะมึงรู้ยังเนี่ย ไวน์เขาใหญ่ก็อร่อย เอาขึ้นเวทีเอเปกประเทศไทยด้วยไวน์เขาใหญ่อ่ะมึงชิมยัง มึงไม่ใช่กินฟรีอย่างมีเกียรติที่สถานทูตอเมริกาอย่างเดียวนะ มึงอย่าไปกินฟรีอย่างมีเกียรติ มึงให้เขาได้รักษาเกียรติรักษาศักดิ์ศรีของประเทศมึงด้วย มึงไม่ใช่ไปนั่งกินฟรีอย่างมีเกียรตินั่งฟังเขาหูตูบอยู่นั่น ชิมแต่ไวน์อเมริกันอยู่นั่นน่ะ นะแล้วไวน์อเมริกาเนี่ยถ้าเกิดบ่มไม่นานมันก็ไม่อร่อยองุ่นบ้านมันเนี่ยไม่อร่อย และองุ่นเขาใหญ่บ้านเราอ่ะมันอร่อย มันอร่อยรู้ยังนะ น่ะมันอร่อย แล้วไวน์แดงเนี่ยนะมันเป็นองุ่นนะที่แบบบ่มแล้วมันอร่อยนะบ่มแล้วมันอร่อย นะแล้วทำให้อนุมูลอิสระมันแทรกซึมเข้าไปในผิวแล้วก็มันยันชั้นผิวเลยแล้วก็เวลาจิบไวน์วันละแก้วสองแก้วเนี่ยไวน์แดงอะนะ มึงอย่ากินเป็นแบบมึงอย่ากินเป็นแบบ มึงอย่ากินเป็นกระบอกน้ำนะมึงกินเป็นแค่แก้วสองแก้ว แก้วหนึ่งก็คือแค่หนึ่งแก้วจิบจิบอะแก้วหนึ่งก็คือเข้าใจใช่ไหมกินแก้วไวน์มึงไม่ใช่กินเป็นสำล้อถูกหวยไม่ใช่นะกินแบบจิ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 บนั่นแหละมันก็จะทำให้เป็น เลือดลมดีนะมันจะทำให้เลือดลมดีเพราะว่าในนั้นมันจะเป็นองุ่นนะมันจะเป็นหมักจากองุ่นและองุ่นนี่แหละตรงเปลือกองุ่นเนี่ยนะ มันก็จะอยู่ในนั้นตะกอนองุ่นเนี่ยมันจะทำให้ผิวพรรณดีนะแล้วมันก็จะทำให้เลือดลมมัน ไหลปื๊ดปื๊ดอ่ะ เส้นเลือดไม่ตีบไง ที่พูดเนี่ยไม่ได้ยุที่จะให้ไป เป็นเมรีขี้เมาอะไรนะไม่ใช่นะแต่ว่าคือถ้าจิบอ่ะก็จิบแบบ นะเป็นกระใสเหมือนยาแก้ไออ่ะนะอันนั้นอ่ะมันก็จะพอดีพอควรนะเข้าใจยังจริงๆแล้วอ่ะไอโครงการแลนบิดอ่ะนะ นักข่าวอ่ะไม่ต้องไปฟังคนนี้พูดคนนั้นพูดหรอก สถานีโทรทัศน์พัดลมทั้งหลายคุณต้องตั้งทีมเฉพาะกิจและเจาะ เวลาจะเล่นข่าวอะไรอ่ะมึงอย่าไม่นั่งฟังนักการเมืองพูดมากแล้วมึงก็บอกว่า นางสาวคนนี้พูดมาอย่างนี้จากนั้นปุ๊บนางสาวคนนั้นก็ตอบโต้มาอย่างนี้นางสาวคนนั้นตอบโต้แบบนี้นางสาวคนนั้นมึงเอาแต่ข่าวที่นักการเมืองมันตอบโต้กันแล้วก็แก้ตัวพลวันบางคนพูดผิดด้วยซ้ำไปบางคนพูดไม่รู้กฎหมายบางคนพูดผิดพูดถูกบางคนพูดเรื่องการเมืองบางคนพูดเรื่องพูดตลกอ่ะ มันตลกคือคุณต้องจริงๆนะสื่อสมัยเนี้ยคุณต้องดูคุณภาพนักการเมืองด้วยในเมื่อคุณภาพนักการเมืองเนี่ยมันมึงดูก่อนบางทีมันไม่ได้เก่งไปกว่านักข่าวเลยนักการเมืองนั่นน่ะมันไม่ได้เก่งไปกว่ามึงเลยแล้วพวกมึงเนี่ยอยู่กันมากี่พรรษาแล้วนักข่าวอ่ะมึงเก่งกว่ามันเยอะเพราะฉะนั้นมึงเจาะในเรื่องของมึงเองมึงสปก.เป็นโฉนดเนี่ย มันก็เป็นนโยบายที่รัฐบาลจริงๆแล้วเอางี้ก่อนนะ ก่อนที่จะย้อนไปเนี่ยสปก.เป็นโฉนดก็คือสรุปก็คือว่า คนที่ถือสปก.อยู่เนี่ยมันซื้อขายเปลี่ยนมือไม่ได้ใช่ไหมทีนี้สปก.เป็นโฉนดล่าสุดเนี่ยรัฐบาล ก็บอกว่าให้สปก.เป็นโฉนดได้เพื่อคุณจะได้ไม่ปุ๊บสรุปเลยก็คือว่าไอ้คนที่มีสปก.อยู่ปัจจุบันนี้คุณก็ไปทำเรื่องที่การที่ดินหรือที่ดินสปก.จากนั้นคุณเขาก็ทำเรื่องปุ๊บคุณเขาก็ปรับให้คุณเป็นโฉนดและโฉนดนั้นน่ะคือเป็นเขาเรียกว่ามันไม่ใช่โฉนดเหมือนกับโฉนดคนอื่นถือนะไม่ใช่โฉนดคนที่มีโฉนดที่ปัก เหมือนมาจากนส.3ไม่ใช่นะโฉนดนั่นก็คือเป็นโฉนดเพื่อสปก.โฉนดเพื่อการปฏิรูปอ่ะมันจะไม่เหมือนกับโฉนดที่มาแต่อ้อนแต่ออก แต่ทีนี้ คุณก็ยังซื้อขายไม่ได้อยู่ดีเพราะว่าโฉนดมันจะออกเป็นชื่อของคนที่ถือครองมา จะไม่ใช่ออกเป็นชื่อสมมตินะ สมมตินะดิฉันชื่อมาริกา ดิฉันเนี่ยไม่มีสิทธิ์ในการที่จะไปครองสปก.เลยจากนั้นปุ๊บปรากฏว่ามีนายกนะคะครอบครองสปก.อยู่แต่ปรากฏว่านายกเนี่ยนะดัน ขายสิทธิ์สปก.ให้ฉันนะทำกินฉันก็เลยถือที่ดินสปก.นี้ทำกินมาแต่ฉันออกสปก.เป็นชื่อตัวเองไม่ได้แต่ฉันแค่ได้สิทธิ์ในการทำกินมาประมาณ10 ปีละแต่ก็ยังไม่สามารถที่จะออกเป็นโฉนดชื่อฉันได้ออกเป็นสปก.ชื่อฉันก็ไม่ได้เพราะว่าสปก.ห้ามซื้อขายแต่นโยบายของรัฐบาลชุดนี้คืออะไรรุ่นนี้ก็คือว่าสปก.ที่ถืออยู่เนี่ยเอาไปออกเป็นโฉนดเพื่อการปฏิรูปที่ดินน่ะเอาไปออกได้เวลาออกเป็นชื่อใครไม่ได้ออกเป็นชื่อนางมาริกานะ ออกเป็นชื่อนายกนั่นแหละ นายกที่ขายสิทธิ์ให้มึงไป10 ปีแล้วอะ ตอนนี้มึงต้องกลับไปดีกับนายก นายกเนี่ยเป็นเจ้าของสปก.ตั้งแต่ต้น เพราะฉะนั้นเวลาออกเป็นโฉนดก็ออกเป็นชื่อนายก จากนั้นปุ๊บระหว่างนายกกับคุณ มึงจะไปตีเมื่อไหร่มึงจะสัญญาสลักหลังอะไรกันที่ไหนเมื่อไหร่แรงกันนี่ไม่มีใครรู้กับมึง เพราะว่าอะไรเพราะว่าเวลาออกเป็นโฉนดคือออกตามชื่อคนที่ถือครองมา ไม่ใช่ว่าออกเป็นชื่อใหม่คนที่เป็นซื้อสปก.มาคุณไปซื้อสปก.มาแล้วคุณก็จะได้เอาไปออกเป็นโฉนดไม่ใช่ ไม่ใช่นะ เอาให้เอาตรงนี้ก่อนนะเอาให้เคลียร์ก่อนนะ ไม่ใช่บางคนโอ้โหกูรู้เลยสปก.เปลี่ยนเป็นโฉนดได้กูไปไล่ซื้อสปก.มาโอ้โหมึงซื้อมาเป็นร้อยไร่นะปรากฏว่า มึงเข้าใจไหมมึงก็ออกเป็นโฉนดของมึงไม่ได้มันต้องออกเป็นโฉนดของคนที่มึงไปซื้อมันอะ ค่ะค่ะค่ะส่วนกรณีที่หมอวรงค์เขากำลังไต่สวนเป็นข้อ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 อยู่นั่นอันนั้นก็เป็นเหตุเป็นผลอยู่ ก็เป็นเหตุเป็นผลอยู่อันนั้นก็ตามที่หมอวรงค์อีกทีนะอันนั้นก็เป็นเหตุเป็นผลอยู่แต่ทีนี้ทุกคนต้องรู้นะรู้ว่าอะไรดร.มัลลิกาประเทศนี้มีที่ดินอยู่จำนวนหนึ่ง ซึ่งถ้าเกิดมึงออกโฉนดทั้งหมดเนี่ยก็ไม่มีที่ดินให้มึงออกพร้อมกันทั้งหมดหรอก โอเคนะจบไปนะ แล้วสปก.มีมาตั้งแต่ปี 2518 มีไว้เพื่อป่าเสื่อมโทรมอะไรก็ตามแต่ตามพื้นที่ต่างๆเนี่ยมันเสื่อมแล้วโทรมแล้วปลูกต้นไม้ก็ไม่ขึ้นแล้วเนี่ยไอ้ตรงนั้นเนี่ยเขาก็จัดสรรไว้เฉพาะสำหรับกรณีที่คนที่ ตรวจสอบดูแล้วเนี่ยไม่มีการถือครองที่ดินเลย เขาก็เลย จัดสรรให้ประชาชน ไว้ทำกิน แล้วห้ามซื้อขายเพราะถ้าเกิดซื้อขายก็แปลว่าคนก็จะไปลุกป่าจากที่มันไม่โทรมมันก็จะตัดป่าเพื่อให้มันโทรม คนก็จะไปลุกป่าลุกป่าลุกป่าเสร็จปุ๊บ มึงขายได้ใช่ไหมเป็นโฉนดได้ใช่ไหม ป่าก็โดนตัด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  ทีนี้มึงก็จะไม่มีออกซิเจนหายใจที่มันไม่มี นะพอมันมีปุ๊บออกเป็นโฉนดได้เขาก็เอาไปขาย ไอ้คนมีเงินก็ไปซื้อ แล้วคนที่มันไม่มีต่อมันก็ไปลุกป่าไปลุกป่าเสร็จปุ๊บ ได้มาปลดมันก็ไปขายอีก มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยวัฏจักร มันก็เป็นวัฏจักรเพราะฉะนั้นก็คือว่า นโยบายโฉนดตั้งแต่ปี 2518 เนี่ยตั้งขึ้นมาก็เพื่อที่จะสำหรับคนที่ไม่มีจริงๆแล้วซื้อขายต่อมือไม่ได้นอกจากยกให้เป็น ของลูกหลานเพื่อให้ลูกหลานทำกินต่อ นะตามนโยบายนี้ซึ่งมองในมุมดีมันก็เป็นประโยชน์ต่อประชาชนจำนวนหนึ่งแหละก็ดีแต่ถ้าเกิดมองในมุมของความเสี่ยงในอนาคตก็เป็นมองได้ประมาณนี้นะ